สวัสดีค่ะ พบกับดิฉันเกตุมณีพยากรณ์ดวงชะตานะคะ วันนี้ก็จะมาทำนายดวงของชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะคะ ก็ท่านใดที่เกิดราศีกันย์หรือลัคนาราศีกันย์ท่านก็ลองเข้ามาเช็คดวงดูนะคะ ว่าดวงคุณจะมีแนวโน้มเป็นเช่นไรนะคะ ชาวราศีกันย์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้นะคะ ก็ต้องบอกว่า เป็นช่วงที่ตัวคุณนะคะจะจะฝักใฝ่ในเรื่องของการทำงานนะคะ หรือเป็นช่วงที่มีกิจกรรมทางการงานเยอะขึ้นนะคะ มีงานมากขึ้นนะคะ หรือมีภาระความรับผิดชอบที่มันเกี่ยวข้องกับงานเนี่ย ที่มันหลากหลายหน้างานเพิ่มขึ้นนะคะ ก็เป็นช่วงที่มีโอกาสมีงานทำมากกว่าหนึ่งงานขึ้นไปนะคะ หรือมีงานคู่ขนานนะคะ มี มีเขาเรียกว่ามันมีโอกาสที่จะมีการขยับขยายในงานที่คุณดำเนินอยู่ด้วยเช่นกันนะคะ เป็นช่วงที่ใฝ่เรื่องงาน คิดเรื่องงาน ขยันทำงาน มีกิจกรรมทางการงานที่มันมากขึ้นกว่าเดิมนะคะ แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่า เรื่องงานเนี่ยดำเนินการใดๆเกี่ยวกับงานเนี่ยมีโอกาสที่จะมีความโชคดีทางการงานนะคะ หรือมีความ สำเร็จบางอย่างเข้ามาในหน้าที่การงานของคุณด้วยเช่นกันนะคะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีความกระตือรือร้น เป็นพิเศษนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมีความกระตือรือร้นในด้านของการทำงาน หรือมีความแอคทีฟมากขึ้นนะคะ ในการดำเนินชีวิตนะคะ เป็นช่วงที่มีมีแรงบันดาลใจหรือว่ามันมีใจที่จะฮึดสู้ในการที่จะดำเนินชีวิตไปในแต่ละวันนะคะ ดวงยังบอกอีกว่าเรื่องงานเนี่ยดาวการงานของคุณเนี่ย ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับการพูด การเจรจาการใช้การติดต่อสื่อสารหรือว่าการพบปะพูดคุยกับคนหมู่มากเนี่ยงานตรงนี้จะอยู่ในในมุมที่มันดีขึ้นมากกว่าเดิมนะคะ แล้วก็เรื่องงานเนี่ยมีโอกาสที่ว่าการงานบางอย่างที่คุณรับผิดชอบเนี่ยมีโอกาสที่จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศนะคะ หรือองค์กรที่คุณอยู่เนี่ยมันมีโอกาสที่จะทำให้คุณเนี่ยไปติดต่อนะคะ หรือพูดคุยกับชาวต่างชาติต่างภาษาก็ได้นะคะ หรือมีการข้องเกี่ยว กับการต่างประเทศบางอย่างเกิดขึ้นด้วยเช่นกันนะคะ หรือจะแปลอย่างหนึ่งว่า คุณมีโอกาสที่จะมีการ กลับไปทำงานที่ที่เคยทำกลับไปอยู่ที่ที่เคยมา เช่น มีโอกาสมีโอกาสโยกย้ายเปลี่ยนแปลงไปยังยังบ้านเกิด ไปยังสถานที่ที่เคยจากมานะคะ หรือมีโอกาสที่จะโยกย้ายเปลี่ยนแปลงกลับไปอยู่กับคนใกล้ชิดคนครอบครัวกลับไปอยู่ใกล้บ้านอย่างนี้ก็ได้นะคะ มันแปลได้หลายอย่างนะคะ ต่อมานะ ถ้าพูดถึงในเรื่องของการเงินเนี่ย ดาวการเงินเป็นช่วงที่คุณมีกิจกรรม ทางการเงินมากขึ้นเขาเรียกว่ามีกิจกรรมในการที่จะหาเงินหาทองเยอะขึ้นมีช่องทางในเรื่องของการได้มาซึ่งรายได้ที่มันหลากหลายช่องทางที่มันเพิ่มขึ้นมากกว่าเดิมนะคะหรือเป็นช่วงที่คุณขยันขันแข็งในการหาเงินเป็นช่วงที่ต้องใช้แรงใช้แรงกายแรงใจนะคะคือใช้แรงอย่างมากในการที่จะ ใช้แรงในการทำงานเพื่อแลกมาในเรื่องของการเงินการทองดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมี มีการทำกิจกรรมบางอย่างที่มันข้องเกี่ยวกับการเงินการทองนะคะแล้วมัน มันมีโอกาสที่จะได้เงินหรือได้รายรับเข้ามาอย่างเป็นที่น่าภูมิใจด้วยนะคะแล้วก็เรื่องเงินเนี่ยมีโอกาสได้เงินจากต่างถิ่นแดนไกลมีโอกาสได้เงินจากต่างประเทศหรือการเงินบางอย่างของคุณมันเข้าไปข้องเกี่ยวกับการต่างประเทศเกิดขึ้นมีรายได้จากต่างประเทศก็ได้นะคะหรือจะแปลว่ามีโอกาสที่จะได้เงินมาจากความเป็นความตายนะคะหรือได้เงินมาจากของสูญเสียอย่างนี้ก็ได้นะคะเป็นช่วงที่คุณจะรักในการหาเงินหาทองมากเช่นกันนะคะ คือเป็นช่วงที่มีจิตใจจิตใจที่มีความกระตือรือร้นในการที่จะอยากได้อยากมีอยากรวย อยากมีเงินเยอะๆอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็เป็นช่วงที่ตัวคุณนั้นจะมีแรงผลักดันบางอย่างนะคะให้คุณเนี่ย โฟกัสไปที่การเงินเป็นพิเศษนะคะแล้วก็มีโอกาสที่จะมีมุมดีๆด้านของการเงินการทองมีโอกาสมีมุมดีๆในเรื่องของรายรับต่างๆเข้ามาด้วยเช่นกันนะคะแล้วก็เรื่องการเงินดวงก็ยังบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยมันมีโอกาสที่จะเกิดเรื่องพลิกผันบางอย่างทางการเงินแบบปุบปับฉับพลันหรือมีเหตุการณ์บางอย่างที่มันแปลกประหลาดในทางการเงินการทองเกิดขึ้นก็ได้นะคะก็เช่น ถ้าคุณไม่ได้คาดหวังอะไรมากเกี่ยวกับการเงินเนี่ยมันก็มีโอกาสที่จะได้เงินมาแบบแบบคาดไม่ถึงไม่คาดคิดได้เงินมาแบบแปลกๆหรือได้เงินมาแบบ แบบลับอยู่ดีๆก็คือมันก็ได้เข้ามาเองจะเป็นในลักษณะนี้นะคะเช่นมีคนหยิบยื่นให้หรือมีโอกาสเสี่ยงโชคแล้วถูกหวยอย่างนี้ก็ได้นะคะคำว่าได้เงินจาก แปลกๆอะไรเงี้ยนะคะแล้วก็ดวงก็ยังบอกอีกว่าการเงินของคุณเนี่ยก็จะเข้าไปข้องเกี่ยวกับคน คนใกล้ชิดอ่ะถ้ามีเพื่อนมีฝูงเนี่ยนะคะเรื่องเงินเนี่ยก็ต้องระวังนะระมัดระวังเพื่อนฝูงจะมาหยิบยืมเงินนะคะหรือเพื่อนบางคนญาติบางคนญาติพี่น้องบางคนเนี่ยแหละตัวดีเลยมาเบียนเงินมาขอยืมเงิน หรือมันเป็นรายจ่ายทางอ้อมท่านใดที่อยู่แบบครอบครัวใหญ่นะคะอยู่กันแบบครอบครัวใหญ่ มีญาติพี่น้องมีอะไรก็แล้วแต่เนี่ยมันมีโอกาสที่คุณจะมีเรื่องให้เสียเงินไปกับญาติพี่น้องญาติพี่น้องมาเบียนเงินไม่ทางตรงก็ทางอ้อมนะคะจะเป็นในลักษณะนี้ด้วยเช่นกัน แล้วก็ดวงยังบอกอีกว่าในเรื่องของเพื่อน เพื่อนฝูงกันนากัลยาณมิตรต่างๆเนี่ยก็เพื่อนดีๆเนี่ยมันมีโอกาสที่จะห่างห่างเหินจากเพื่อนที่ดีนะเพื่อนที่ซื่อสัตย์จริงใจเพื่อนดีแม้มิตรแท้ต่างๆเนี่ยมีโอกาสที่จะห่างเหินจากกับกับเพื่อนเหล่านั้นแต่ว่าเพื่อนที่ไม่ดีเพื่อนที่คิดไม่ซื่อหรือเพื่อนที่มันออกแนวที่จะเป็นศัตรูเราเนี่ยมันจะมาอยู่ใกล้ๆเรา คบหาใครในช่วงนี้ถ้าเป็นเพื่อนฝูงเนี่ยนะคะ สังคมเนี่ยพึ่งพาไม่ได้นะคะ ต้องบอกในลักษณะนี้นะ ถ้าคุณคิดจะพึ่ง ถ้าคุณคิดที่จะให้ผู้อื่นช่วยเหลือคุณเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นเพื่อน แม้จะสนิทกันแค่ไหนเนี่ย ต้องบอกว่า เขาช่วยเหลือคุณไม่ได้ นะคะ ถึงยามวิกฤตจริงๆ คุณไปขอร้องขอความช่วยเหลือจากเขา เขาไม่สามารถที่จะหยิบยื่นยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือคุณได้ ไม่สามารถที่จะยื่นมือช่วยเหลือคุณได้จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้อง เลือกคบคนด้วยนะคะ แล้วก็เรื่องเพื่อนต่างๆเนี่ยมัน มันมันมันมีโอกาสที่จะผิดใจกันกับเพื่อนฝูงบริวารเกิดขึ้นนะคะ แต่ว่าดวงก็ยังบอกว่ามีโอกาสที่จะเจอเพื่อนใหม่ที่เข้ามาจากทางการงาน มีโอกาสเจอเครือข่ายใหม่ๆ หรือสังคมใหม่ๆในที่ทำงานเกิดขึ้นนะคะ เจอสภาพแวดล้อมใหม่ๆที่มันดีกว่าเดิมด้วยเช่นกันนะคะ ต่อมาถ้าพูดถึงในเรื่องของ สุขภาพร่างกายต่างๆเนี่ยนะคะ ก็สำคัญนะคะสำหรับชาวราศีกันย์นั้นนะคะ ช่วงนี้ระบบประสาทระบบสมองอาจจะมีปัญหานิดๆหน่อยๆนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับกระเพาะอาหารกระเพาะปัสสาวะหรือว่ามันมันปวดปัสสาวะบ่อยอย่างนี้ก็ได้นะคะ ความรักของชาวราศีกันย์เนี่ยก็ต้องบอกว่าสำหรับคนมีคู่ คนมีคู่มีโอกาสที่จะมีปัญหากับคู่ครองคนรักไม่ทางตรงก็ทางอ้อมมีเรื่องให้วิวาทะหรือปะทะกันหรือจะแปลว่าชาวราศีกันย์นั้นคุณจะมีเรื่องให้เดือดร้อนจากเพศตรงข้ามมีเรื่องให้เดือดร้อนเกี่ยวกับคู่ครองคนรักคู่ครองคนรักนำความทุกข์อกทุกข์ใจมาให้นำความวุ่นวายมาให้กับตัวคุณ หรือคนรักคุณเจ็บป่วยด้วยเช่นกันนะคะดวงบอกมาในลักษณะนี้นะคะคู่สร้างความวุ่นวายให้กับเจ้าชะตานะคะ แล้วก็ถ้าเป็นคนโสดคนโสดโสดโสดเลยนะ ก็เป็นช่วงที่คุณมีโอกาสที่จะ คนโสดเนี่ยทิศทางความรักไม่ค่อยดีนะคะ ถ้าคบหาใครดูใจกับใครอยู่เนี่ยนะคะ ก็มีโอกาสที่จะยุติความสัมพันธ์นะคะ หรือไม่สานต่อในความสัมพันธ์นั้นๆนะคะ มีโอกาสมีปัญหากับเพศตรงข้าม หรือมีปัญหากับคนที่ดูดูใจกันอยู่นะคะ คุณมีโอกาสที่จะรู้ธาตุแท้ของคนคนนั้นนะคะ ว่าเขาเป็นคนยังไง แล้วคุณก็รู้สึกว่าแอนตี้เขานะคะ จะเป็นในลักษณะนี้นะคะ ฝากกดติดตามกด subscribe เป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วย วันนี้ขอบคุณค่ะ